กางเกงหน้าตาแบบนี้ถ้าลูกค้าต้องการเก็บเอวอยู่ที่ 3 นิ้ว สะโพก 2 นิ้ว แล้วก็ช่วงขากางเกงค่ะ เก็บ 2 นิ้ว มีวิธีการในการแก้ไขยังไงเดี๋ยวคลิปนี้อันจะแนะนำวิธีการแก้ไขนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการตอบคำถามนักเรียนในคอร์สค่ะ หน้าตาของกางเกงก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเนาะ บริเวณด้านข้างนะคะ มีกระเป๋านะคะ ฉะนั้นไม่สามารถที่จะเก็บแบบจากด้านข้างแบบรวบโดยตรงแบบนี้ได้เนาะ เนื่องจากว่ามันจะมีผลกระทบกันกับปากกระเป๋านะคะ ตัวนี้ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ เลาะส่วนของบริเวณขอบเอวตัวนี้นะคะ ออกค่ะ เราจะเลาะแค่ส่วนของด้านหลังนะคะ พอหลังจากเลาะออกมานะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เวลาที่เราทำอะค่ะ ให้เราทำทีละส่วนก่อนนะคะ กางเกงเนี่ยมันจะมีโครงสร้างแพทเทิร์นที่ มันจะถูกแยกออกจากกันเนาะ ระหว่างตัวกางเกงกับตัวขอบเอวพวกนี้ค่ะ เราก็ทำการแยกออกมาจากกันก่อน พอหลังจากเรานะคะเลาะนะคะ ส่วนของตัวเอวเนี่ยออกมาประมาณนี้เนาะ ส่วนของข้างหน้านะคะ ก็เลาะมาถึงแค่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เลาะถึงแค่ตรงนี้นะ เราไม่ต้องเลาะออกหมด ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องนะคะ ด้านหน้าก็เลาะจากตะเข็บด้านข้างนะคะ ก็คือกระเถิบมาข้างหน้าเนี่ยประมาณสัก 2 นิ้วนะคะ ตรงนี้สัก 2 นิ้วนะคะ นี่คือเลาะเลย แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ เลาะออกหมดเลยนะคะ โจทย์ที่ได้รับก็คือเอวเนี่ยต้องการเก็บ 3 นิ้วใช่ไหมคะ เราจะเก็บจากกลางหลังตรงนี้เลยนะคะ แบ่งกึ่งกลาง 3 นิ้วก็คือทบครึ่งก็คือจะเป็น 1.5 เนาะ 1.5 รวมไหมนะคะ ก็คือ 3 นิ้ว เราจะเก็บจากบริเวณตรงนี้เลยนะคะ เก็บแค่จุดเดียวค่ะสำหรับตัวขอบกางเกงนะคะ ขอบเอวกางเกง ทีนี้ส่วนของสะโพกค่ะ คือตัวนี้เนี่ยสังเกตดูนะ มันจะมีกระเป๋าแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยจะเก็บเนี่ย โดยปกตินะคะ มันสามารถเก็บจาก ตรงนี้ได้เลยนะคะ เก็บจากตรงนี้ นะคะ 1 จุด หรือว่าจะเก็บจากด้านข้างตรงนี้ 1 จุดนะคะ มันสามารถเก็บจากด้านข้างตรงนี้ 2 ข้างแล้วก็กลางหลังแบบนี้ ทีนี้ตัวนี้ค่ะ สะโพกลูกค้าต้องการเก็บอยู่ที่ 2 นิ้วใช่ไหมคะ เก็บอยู่ที่ 2 นิ้ว เวลาที่เราค่ะจะเก็บจากกลางหลังตรงนี้ไปเลยอ่ะ มันจะมีผลกระทบกันกับปากกระเป๋าตรงนี้ ฉะนั้นนะคะ 2 นิ้วตรงนี้เราไม่สามารถเก็บได้นะคะ ไม่สามารถเก็บถึง 2 นิ้วได้ ฉะนั้นนะคะ เราจะแบ่งเฉลี่ยในการเก็บ กลางหลังตัวนี้นะคะ อันให้เก็บค่ะแค่นิ้วหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ให้เก็บตรงนี้นิ้วหนึ่งก็คือแบ่งกึ่งกลางค่ะ แล้วก็วัดออกไปฝั่งละ 0.5 ตรงนี้มันก็คือมันจะหายไปแล้ว 1 นิ้วนะ เอวเนี่ยส่วนของสะโพกนะคะ หายไปแล้ว 1 นิ้ว ก่อนที่จะมาแก้ไขให้เราวิเคราะห์ก่อนประมาณนี้นะโอเค กลางหลังตัวนี้เราจะเก็บอยู่ที่ 1 นิ้ว ทีนี้ค่ะ มันยังเหลืออีก 1 นิ้วใช่ไหมคะ อีก 1 นิ้วเราจะเลือกเก็บจากในส่วนของด้านข้างตรงบริเวณตรงนี้นะคะ แต่ย้อนกลับไปที่อันได้อธิบายในตอนแรกว่ามันมีปากกระเป๋าอยู่เห็นไหมคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราค่ะจะทำการเก็บรวบมันจะติดปากกระเป๋า เวลาที่เราจะเก็บนะคะ เราจะเก็บแค่แพทเทิร์นชิ้นหลังของตัวกางเกง ขั้นตอนต่อมาค่ะ ก็คือให้เลาะส่วนของตะเข็บตรงนี้นะคะ ออกเลยค่ะ เลาะยาวเลยนะคะ จนถึงปลายขาเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาต้องการตัดขาขึ้นด้วยนะคะ พอหลังจากที่เราค่ะ เลาะนะคะ ออกมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอหลังจากเลาะเสร็จแล้วอันนี้คือฝั่งด้านหลังนะเราจะเห็นเป็นแบบนี้ฝั่งถ้าเป็นฝั่งด้านหน้าค่ะก็คือมันจะถูกแยกออกมาแบบนี้ เดี๋ยวอันขอใช้สีแดงในการเขียนภาพให้เห็น ในส่วนของด้านหลังแล้วกันนะนี่ค่ะอันนี้คือด้านหลังสีดำนี่คือด้านหน้า นี่ค่ะเราลอกมามันก็จะได้แบบนี้นะคะเราแยกออกมาก่อนแล้วก็ต่อจากนั้น สะโพกนะคะที่เราจะเก็บก็คือให้เราวัดจากตรงนี้นะคะก็คือโดยปกติค่ะมันจะอยู่ถ้าสะโพกเนี่ยจะอยู่ประมาณแบบตรงกระเป๋าตรงเนี้ยสิ้นสุดของกระเป๋าตรงเนี้ยค่ะปลายกระเป๋าสุดหรือว่าถ้า จะวัดนะคะก็วัดจากขอบเอวตรงนี้ค่ะลงมานะคะอยู่ที่20เซน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งสะโพกนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะและทีนี้เราจะทำการเก็บละมันยังเหลืออีก1นิ้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้เราทำการ ตกลงกับตัวเองว่าเราจะเก็บจากกลางหลังอยู่ที่1นิ้วด้านข้างค่ะคือมันยังเหลืออีก1นิ้วเนาะก็คือแบ่งฝั่งละ 0.5 ฝั่งนี้ 0.5 ฝั่งนี้ 0.5 วัดออกมาเลยค่ะ วัดแค่แพทเทิร์นชิ้นหลังนะคะชิ้นหน้าไม่ยุ่งเราก็พอหลังจากลอกออกมาเสร็จค่ะก็วัดเข้ามาตำแหน่งที่20เซนให้รู้ว่าตำแหน่งสะโพกอยู่ตรงไหน มันก็คือตรงนี้ ส่วนของกลางหลังค่ะก็ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ นี่คือตำแหน่งสะโพกและตำแหน่งที่เราจะเก็บเข้านะคะอยู่ทั้งหมด3จุดนะคะ ทีนี้ค่ะ ต้องการจะเก็บอยู่ที่2นิ้วใช่ไหมคะฝั่งนี้ก็คือ 0.5 ก็วัดออกมาค่ะแล้วก็ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปเลยนะคะ ไล่ขึ้นไปด้านบน แบบนี้นะคะฝั่งนี้ 0.5 ลองสังเกตดูนะตำแหน่งสะโพกเราจะเก็บตรงนี้ 0.5 ส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะจำได้ไหมว่าขอบเอวที่ลูกค้าต้องการเก็บอยู่ที่3นิ้วฉะนั้นนะตรงนี้เราเก็บอยู่ที่1นิ้วแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้นะที่เราไล่เก็บสะโพกนะคะ1นิ้วตรงนี้ค่ะด้านบนน่ะมันจะต้องอยู่ที่1นิ้วนะคะตรงนี้นะอยู่ที่1นิ้วตรงนี้ 0.5 ก็คือให้เราไล่มาเลยค่ะด้านบน1นิ้วแล้วก็ไล่มาที่ 0.5 ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะด้านบน1นิ้วแล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้คือ 0.5 เห็นไหมคะว่าขอบเอวเนี้ยมันเป็นจุดเชื่อมต่อกัน1นิ้ว1นิ้ว1นิ้วทั้งหมด3นิ้วมันก็คือจะเท่ากันกับขอบเอวด้านบนถูกต้องไหมคะตรงนี้พอหลังจากที่เรา ทำวัดแบบนี้ค่ะขอบเอวมันจะเย็บติดกันได้ ด้านบนคือจบไปเนาะสะโพกจบไปทีนี้ค่ะส่วนขากางเกงเนี้ยคือ พอหลังจากที่เราตะเข็บด้านข้างเสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้ขากางเกงเนี่ยเขาต้องการเก็บเข้าด้วยก็ให้เราค่ะไหลจากตรงนี้ค่ะครึ่งนิ้วตรงนี้ก็คือไหลยาวเลยค่ะ วัดออกมาเลยนะคะยาวเลย วัดมาจนถึงปลายขาเลยค่ะ วัดมาจนถึงปลายขา ก็คือเก็บจากแค่ด้านข้างอ่ะเนี่ยวัดออกมาเลยจนถึงปลายขา ตรงนี้นะคะ แล้วพอหลังจากได้แบบนี้เสร็จค่ะ ก็อย่าลืมเผื่อเย็บนะคะ ตัดแล้วก็เผื่อเย็บ ตรงนี้มันก็คือจะเล็กลงแล้ว นี่ค่ะ ปลายขาก็คือส่วนของขาเนี่ยจะเล็กลงด้วยนะคะ อยู่ที่ 0.5 ใช่ป่ะ นี่ 0.5 คือเวลาที่เราจะเก็บขาเนี่ยค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการเก็บมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าตรงปลายขาเขาเก็บไม่เยอะก็ให้เราค่ะไล่ 0.5 ตั้งแต่ส่วนของสะโพกนะคะ ลงมาจนถึงปลายได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการเก็บเข้าเยอะนะคะ เราก็ไล่จากด้านบนอ่ะ 0.5 แล้วก็ไล่เก็บลงมาค่ะ ด้านล่างอาจจะเยอะหน่อยก็ได้นะคะ แบบนี้เนี่ยค่ะ ปลายขาก็คือจะเล็กลง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเล็กลง ถ้าเกิดว่าเราเก็บตรงนี้ค่ะ ยังไม่พอนะคะ เราก็มาไล่เก็บจากด้านในขากางเกงตรงนี้เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะ แต่งทรงใหม่เพื่อให้ขานะคะเล็กลง เนี่ยหลังจากแก้ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขาก็จะเล็กลง สะโพกก็จะเล็กลงค่ะ แล้วก็ส่วนของเอวเนี่ยก็จะเล็กลงด้วย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการแก้นะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการเนี่ยมีเท่านี้เลย ลองดูนะคะ